กล้วยไม้สกุลแวนด้าครับกำลังได้รับความนิยมจากทั้งในและต่างประเทศครับด้วยจุดเด่นที่มีการดอกใหญ่และก็สีสันสวยงามครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนกล้วยไม้ผู้ใหญ่เล็กเกรียงชัยโอสิริสกุลนะครับเห็นบอกว่ามีกล้วยไม้หลายสายพันธุ์โดยเฉพาะสกุลแวนด้า
ใช่ครับ
จุดเด่นเกิดจากการที่เราดูแลผสมพันธุ์เองด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ช่อใหญ่ ดอกใหญ่ปักจากกันทน
อ่า ครับ
เป็นที่นิยมของตลาดนอกและในไทย
อ่า กล้วยไม้โอท็อปนะฮะเรียกว่าเจ้าแรกในเมืองไทยก็ว่าได้สีสันทำยังไงถึงได้ออกมาแบบเนี้ย
ก็จินตนาการดูว่าเราต้องการสีไหนแล้วก็พยายามไฟสีให้เป็นสีแปลกๆออกมา เพื่อให้เป็นเป็นของใหม่ในประเทศไทยและต่างประเทศที่เขาเห็นของแปลก ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน
เห็นบอกเราทำทุกๆขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย
ครับเริ่มจากการผสมเกสรแล้วก็เอาฝักไปให้แลบเพาะออกมา เพาะออกมาเสร็จ
อืม
สองสาม ปีแล้วก็มาปลูกใช้เวลาประมาณชุดหนึ่งก็ หกเจ็ด ปีเพื่อได้สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
ครับ
แล้วมาคัดต้นที่ว่าสีแปลกๆที่เมืองไทยไม่มีและต่างประเทศไม่มีครับ
อ่ะที่เห็นนี่กี่ปีครับที่เห็นอยู่เนี่ยหกเจ็ดปีสวยแบบนี้เลย
หกเจ็ดปีครับ ครับ ถ้าจีนเนี่ยเขาจะนิยมเป็นสีแดง
ครับ
กับสีบลู ยุโรปจะออกไปชอบสีแบบสีไวน์สีคลาสสิก
อ่า ตอนนี้คนนิยมเรื่องของกล้วยไม้เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะกล้วยไม้สกุลแวนด้านะผู้ใหญ่เล็กนะ
ใช่ครับ
ที่นี่ไม่ผิดหวังครับนะหลากหลายมากท่านใดสนใจนะครับอยากจะนำไปเลี้ยงหรือว่านำไปขายต่อก็ติดต่อผู้ใหญ่เล็กได้นะครับอยู่ที่ตำบลโพรงมะเดื่อนะครับอำเภอเมืองนครปฐมครับ